เติมเกมราคาถูกนะครับผมผมจะไม่เอ่อขัดช่วงเวลาการขายของมากมายนะ คือ OverTopup เลยนะครับผมสะดวกแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปผมไปคลิกได้เลยนะครับ โอเค
Okay.
อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูคลิปได้เลย มีตัวละครมากมายที่รีวิวเลยนะครับผมอย่าลืมมาดูกันได้นะครับผมตัวละครที่ทุกคนตามหาอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผมเอที Channel กันอีกแล้วนะครับผมทุกคนก็อาจจะเห็นพลังว่าทำไมผมอยู่เท่าเดิมนะครับเพราะว่าเราอัดในคลิปเดียวนั่นเองนะครับผมเออก็คือไอเซนทั้งสองตัวละครด้วยกันนะครับผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาตัวไหนลงก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะตัดตัวไหนลงก่อนนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวไอเซนร่างสุดท้ายแล้วมั้งที่ผมยังไม่ได้รีวิวหรือเปล่าวะเออเหลืออีกสองรีวิวยังไม่ได้รีวิวดีกว่า ก็คือร่างนี้นั่นเองนะครับผมร่างเสือน้ำเงินครามกรามทะลุนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ damage แรงๆมากๆนะครับแต่ยังไม่เห็นคนใช้เลยนะครับไม่รู้ว่ามันโหดหรือว่ามันยังไม่โหดนั่นเองนะครับแต่ส่วนตัวคิดว่ามันก็น่าสนใจอยู่กับ skill ของเขานะฮะ ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับช่วยกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคุณภาพมากๆเลยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอเราเปิดความสัมพันธ์ให้ดูก่อนละกันนะฮะว่าความสัมพันธ์เขามีตัวอะไรบ้างนะครับผมนี่ครับผมความสัมพันธ์เขาก็จะมีไอเซนนะครับนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีอิจิโกะร่างสุดท้ายนะครับแล้วก็อุราฮาระนะครับแล้วก็อิจิโกะร่างสุดท้ายนะครับแล้วก็ตัวเขาเองนะฮะประมาณนี้เลย skill ที่หนึ่งของเขานะครับผม skill combo นะครับสร้างความเสียหายหนึ่งเป้าหมายและไอเซนได้หนึ่ง stack นะครับของ Butterfly Wing ถ้าแปลเป็นแปลเป็นอังกฤษอ่ะมันจะอ่านว่า Butterfly Wing นะฮะเพิ่มโอกาส cri นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มความแรง cri damage นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับอันนี้คือไม่อันนี้คือ buff ของ skill นะครับไม่ใช่ Butterfly Wing นั่นเองนะฮะ Butterfly Wing จะทำอะไรได้ก็คือเพิ่มอัตราความเสียหาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ละ stack นั่นเองนะครับยิ่ง stack เยอะเท่าไหร่ก็ทำให้เราตีแรงขึ้นเท่านั้นนะฮะ ฟื้นฟูโกด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่เราได้คืนมาก็คือแบบสมมติถ้าเราตีไปนะครับเราจะได้โกดคืนมาประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับไปนะครับผม skill ulti ของเขานะครับโจมตีแถวหน้านะครับก็คือโจมตีสามเป้านั่นเองนะฮะความเสียหายเพิ่มเติม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอ ที เค ของเรานะครับ เอ ที เค คือพลังโจมตีของตัวเราเองนะครับบวกกับนะครับผม damage ของ Butterfly Wing นั่นเองนะครับผม Butterfly Wing ยิ่ง Butterfly Wing มีเยอะเท่าไหร่ก็จะคูณไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าบวกไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับของ damage เพิ่มเติม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้และหลังจากใช้ ulti นี้นะครับผมจะได้รับ stack สอง stack ด้วยกันและไม่สามารถล้างได้นะครับผมสูงสุดสี่ stack stack ที่ว่านี้คือ Butterfly Wing นั่นเองนะครับสูงสุดสี่ stack นะครับแถมล้าง buff ไม่ได้ด้วยนะครับบอกไว้เลยว่า Butterfly Wing ถ้าเก็บไว้นานๆนี่อาจจะแรงมากๆเหมือนกันนะฮะหลังจากปลุกอาวุธนะครับผมความเสียหายแรงขึ้นนะครับจะโจมตีนี้จะละลบล้าง buff ได้ด้วยนะครับผมเย็ดเค โคตรเกรียนนะครับผม ผมบอกเลยว่าเกรียนมากๆนะครับผม แล้วก็มีทั้งลบล้าง buff ด้วยนะ เออ นี่คือข้อน่าจะเป็นข้อดีของเขาด้วยนะครับผม แล้วก็โจมตีน่าจะแรงขึ้นเยอะเหมือนกันนะฮะ skill ที่สามนะครับผม skill passive ของเขากันอีกแล้วนะครับผม เริ่มต่อสู้ไอเซนได้ buff Butterfly Wing สอง stack นะครับผม คือเริ่มเกมมาเขาจะได้ buff เลยเว้ยสอง stack แน่นอนนะครับ สูงสุดสี่ stack เหมือนเดิม หลังจากครบสี่ stack นะครับผมไอเซนจะได้โอกาสเพิ่มแบบโอกาสเพิ่มบล็อกอะครับให้กับตัวเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ บอกเลยว่าแจ่มมากๆนะครับ เป็นตัว damage ที่มีความถึกในตัวด้วยนะครับผม เออ พอเก็บครบสี่ stack ปุ๊บ ก็เพิ่มโอกาสบล็อกให้กับตัวเอง เพิ่มโอกาสป้องกันให้กับตัวเองประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนี่ถือว่าเยอะจริงๆนะเว้ย <laughs> ไม่ใช่น้อยๆนะครับผม ก็นะครับผมอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ถ้าตัวละครไอเซนนะครับ อยู่ในสนามใช่ไหม แล้วครั้งแรกอะถ้าเขา เอช พี น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในหนึ่งครั้งในหนึ่งเกมนั้นอะครั้งแรกเลยอะจะเพิ่มโกรธนะครับ แล้วก็เพิ่ม เอช พี ให้กับตัวเองนะครับผม นับจาก Butterfly Wing นั่นเองนะครับ เจ็ดเค คือเขาจะเพิ่มทั้งโกรธแล้วก็เพิ่ม เอช พี นะครับให้กับตัวเองนะ ถ้าเขาเหลือ เอช พี น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ และความแรงหรือความคิวเลือดเยอะหรือว่าการเพิ่มโกรธอ่ะ จะขึ้นอยู่กับว่าเรามี Butterfly Wing เยอะเท่าไหนนะครับ เจ็ดเค บอกเลยว่า โคตรโกงนะครับผม โอเค เรามาดูกันกว่าว่าตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ อาจจะรีวิวได้ไม่สมบูรณ์แบบมากนะครับ เพราะว่าเราจะทำให้เขาเลือดน้อยก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ากว่าจะตีกันตายก็หลายวันอยู่ โอเค skill หนึ่ง combo ของเขานะครับ สร้างความเสียหายหนึ่งเป้านะครับ และไอเซนได้รับหนึ่ง stack ด้วยนะ เดี๋ยวเราดูนะครับ stack เขาจะขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ เพิ่มโอกาส cri ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage cri ด้วย ไปปรับปรับปรับเห็นไหม Butterfly Wing ขึ้นมาแล้วนะครับผม มันก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขาเลยน่าจะเล่นได้หลายทีมอยู่ แต่อาจจะไม่ค่อยมีคนเล่นเพราะว่ามันต้องหวังพึ่ง Butterfly Wing มากเกินไปหรือเปล่านะครับ เออต้องดูอีกทีหนึ่งในอนาคตด้วยนะครับ ว่าจะมีทีมเจาะจงเขาหรือเปล่านะฮะ skill ที่สองครับผม skill ulti ของเขานะครับ โจมตีแรงสามเป้าหมายนะครับผม เออนี่คือข้อเสียหรือเปล่าวะ ก็มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ไปครับผม แล้วก็ damage เพิ่มเติม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Butterfly Wing ด้วย ไปปะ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 ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะได้ buff stack ของ Butterfly Wing ด้วยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวละครนี้เลยนะฮะ ของที่ผมเน้นให้ใส่ให้กับตัวละครนี้นะครับ โซนะครับก็คือพวกแบบเพิ่ม damage เพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นพวก damage cri ไปเลยก็ได้เหมือนกันนะฮะมาดู ulti อีกรอบนึงครับผมปิดฉากไปอย่างสวยงามหรือเปล่าปับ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 แล้วก็ดูดไปเปี้ยวเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ Butterfly Wing ด้วยนะครับความ damage จะแรงขึ้นนะครับผมของ ที่ทำตอนแรกนั่นเองนะก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวไอเซนร่างอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเสือน้ำเงินคามกามทะลุของของเรานั่นเองนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยล่ะเพิ่มกำลังใจให้ผมทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับมันชื่อตัวละครร่างอะไรวะทุกคนคอมเมนต์บอกผมด้วยล่ะถ้าทุกคนอยากให้ผมรีวิวตัวละครอะไรอีกนะครับผมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยถ้าผมแบบเออแบบว่าตัวละครยังไม่ได้รีวิวเดี๋ยวผมก็จะแบบมารีวิวให้ทุกคนดูแน่นอนครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมบ๊ายบายครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me. Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends.